โรงพยาบาลพญาไทพร้อมให้บริการทุกท่านด้วยมาตรการ Safe Hospital ที่จะช่วยให้ทุกคนมั่นใจในการเข้ามารับบริการภายในโรงพยาบาลมากขึ้น นัดหมายแพทย์ก่อนเข้ารับบริการเพื่อช่วยให้คุณไม่ต้องใช้เวลารอนาน สวมหน้ากากทุกครั้งเมื่อเข้าโรงพยาบาล ตรวจอุณหภูมิ วัดไข้ และล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลก่อนเข้ารับบริการ แยกพื้นที่ให้บริการผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจกับผู้ป่วยทั่วไป เปิดช่องทางพิเศษการนัดหมายล่วงหน้าแพทย์เฉพาะทาง แพทย์โรคเรื้อรัง และการผ่าตัด เว้นระยะห่างทุกจุดบริการและบริเวณนั่งรอ สร้าง Physical Distancing เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านในการเข้ามารับบริการ ทำความสะอาดพื้นที่ให้บริการทุกชั่วโมง ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อทุกพื้นที่หลังปิดให้บริการ ชำระเงินผ่านระบบออนไลน์เพื่อลดการสัมผัส ตรวจอุณหภูมิ วัดไข้ และคัดกรองความเสี่ยงของพนักงานก่อนให้บริการ เพื่อให้ผู้รับบริการทุกท่านมั่นใจในความปลอดภัยทุกครั้งที่เข้ามารับบริการ เพราะโรงพยาบาลพญาไทปลอดภัย คุณจึงมั่นใจได้ทุกครั้งเมื่อก้าวเข้ามา โรงพยาบาลพญาไท Safe Hospital.